ออกล่าผ้าเก่า สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักร ผมว่าผมเจอของดีแล้ว เจ็ดโดลายหน้าหลังอย่างสวยจากตัวนี้เป็นหนึ่งตัวครับ หลอดนักร้องหญิง คือผมต้องเอาแล้วล่ะเสื้อตัวเนี้ย เพราะว่าเราเก็บเสื้อลายมังกร มังกรตัวที่สองของปีนี้ ผมจัดไปหนึ่งตัวครับ
K O Y Store.
ออกล่าผ้าเก่า สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะฮะ เหมือนเดิมภารกิจของเราวันนี้ใส่เสื้อวงมาล่าเสื้อวง วันนี้ผมใส่เป็นวีเซอร์ครับ ที่เราได้จาก อี พี ที่แล้วที่ตลาดนัดสนามหลวงสอง เดี๋ยวมาเปิดคลิปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปในตลาดนะครับ ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างวันนี้นะครับ โอเค ไปเจอกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดหัวด้วยร้านนี้ก่อนละกันนะครับ ตอนนี้มันอยู่ข้างในห้างนะครับ ร้านนี้ผมจะชอบมาตอนขากลับนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเป็นร้านแรก ผมให้ดูราวเสื้อยืดนะครับ จากนี่ยาวไปนู่นเลย เดี๋ยวผมจะลองสับดูราวนี้ก่อนนะครับ เผื่อว่าอาจจะมีของเด็ดๆนะ ปกติปวดฉี่ครับ ก็เลยมาฉี่ใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจ เจ มอ เหรอ หรืออะไรทุกอย่างครับ ที่เป็นห้างอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย นี่ ร้านจะอยู่แถวนี้ครับ นี่ ร้านมันจะอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็อย่าพลาดราวพวกนี้ ราวพวกนี้มีของดีครับ ไอ้พวกราวเสื้อมือสองที่ขายตามห้างอ่ะ นะ ลองดูไป เดี๋ยวเราสับไปพร้อมกันเลย นี่ วันนี้เป็นเสื้อยืดครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกสเวตเตอร์ นะ ร้านนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเคยได้เสื้อเหมือนกันนะครับ ผมเคยได้เสื้อ เอ่อ อะไรแล้ววะ Christ the Whale นะครับ จากร้านนี้ นะ ลองดู นี่เป็นราวเสื้อยืดนะครับ วันนี้ผ้าเพิ่งลงใหม่นะครับเนี่ย ดูรู้เลยว่าผ้าลงใหม่ ลองสับดูนะครับ เผื่อมีอะไรหล่อๆหลุดมา นี่ เมื่อกี้สับผิดด้าน <laughs> มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่บอกเทคนิคเวลาสับ เรามาหน้าราวนะครับ นี่ ด้านนี้มันจะหันหน้าออกนะครับ เราจะสับได้ง่าย <laughs> นี่เป็นทริค <laughs> เรียกว่าทริคได้ด้วยเหรอวะ ใครก็สับอย่างนี้กันทั้งนั้น เฮ้ย ลายสวยๆทั้งนั้นเลย เอาเว้ย ผมว่าต้องมีของบ้างอะ ช่วยดูด้วยนะครับ บางทีผมอาจจะหลุดนะ พักหลังนี่หลุดสายตาเยอะมาก ของดีๆ จิมบีม อุ้ย ราวนี้มันว่ะ บอกเลย บลูทรัส โอ้ยเสื้อดีครับ มัน feel เดียวกับที่ผมเคยบอกนะครับ มัน feel เดียวกับเอ่อร้านตรงพันทิพย์งามวงศ์วานอะของดีของดีของดี ผมจะชอบราวอะไรพวกนี้มากเลย ร้าน feel เนี้ย อือลายปั่นดี เห็นเป็นไม่ได้ฮะ เจอที่ห้างไหน มีใครเป็นเหมือนผมไหม เจอราวพวกนี้แม่ง <tsk> อดใจไม่ไหวอะ ต้องเข้าไปสับ <chuckles> เห็นแล้วมันคันไม้คันมือ อะใครเป็นเหมือนผม พิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยนะ <chuckles> เอฟ เอฟ เอ ถ้ามันเป็นเสื้อพวกยีนพวกอะไรนี้แม่งดีเลยนะ เอฟ เอฟ เอ นะ เรื่อยๆนะฮะ เย้ ผมว่าผมเจอของดีแล้ว ให้ดู นี่ลายหลังครับอย่างสวย ลายหน้าครับ มีใครเคยฟังวงนี้ไหมครับ นักร้องหญิงนะครับหล่อๆแบบนี้เอาจัดไป ดูไซส์ก่อน เอ็กซ์ แอล ป่ะ โอ้ยเสียดายเป็นไซส์ M ไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่ใส่เลยนะเนี่ย แต่ M ก็ขายได้ครับ จัดตัวนี้ไปหนึ่งตัวครับ หลอดนักร้องหญิง ของดีแม่งมาว่ะ <chuckles> บางคนอาจจะงงนะครับ เอ๊ะ เสื้ออะไรวะ แต่ผมบอกเลยว่าเสื้อพวกนี้ขายง่ายมาก ต้องขายคนฟังเพลงครับ เสื้อพวกนี้ นี่แหละผมถึงอยู่ได้ทุกวันนี้ <chuckles> ผมจะหาเสื้อหลุดพวกนี้แหละครับ เสื้อที่มันไม่อยู่ในกระแส แต่มันมีคนฟัง มีคนซื้อแน่นอน อย่าไปเชื่อผมมากนะ บางทีก็ไม่ออกนะครับของผม อันไหนที่ผมคิดว่าขายได้ บางทีแม่งก็ขายไม่ได้นะ ของกองเต็มเลย เดี๋ยวผมจะทำ อี พี เอาของที่มันค้างสต็อกมาขายนะครับ แต่ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้ว ถือว่าเปิดหัวได้ดีนะครับ ที่เราเพิ่งมาแค่ร้านแรกเอง โอเค หมดแล้วนะครับ ผมได้มาหนึ่งตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคิดตังค์ก่อน เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปครับ ตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ เราได้มาหนึ่งตัวนะครับ นะ ถือว่าพอใจนะครับ ถึงมันจะเป็นไซส์ M โห ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล นี่สุดยอด มาไหนๆมาแล้วเดี๋ยวผมพาไปร้านอีกร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีของดีหลุดพอสมควรนะครับ มันมีเสื้อพวกฮาวาย เสื้อพวกอื่น แต่ผมจะสุ่มแค่ราวเดียวนะครับ มันจะมี สองสาม ราว ผมจะสุ่มเลือกแค่ราวเดียว ลองดูนะครับ ผมเอาราวนี้ ลองดู ลองดู ว่าจะมีของเด่นๆหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ยังไม่มีเสื้อวงไว้ใส่เปลี่ยนเลยนะครับ ลุยครับ ลุยครับ ครับ นี่เป็นผ้าขาวนะ ตรงข้ามก็จะเป็นร้านพี่ที่เป็นพังนะครับ สับไปฟังเพลงพังไป เฮ้ย หลายดี ยังไม่โดนครับ ยังไม่โดน พักหลังนี่เวลาผมมั่นใจอะไรอ่ะ มันจะขายไม่ค่อยออกเว้ย สังเกตได้ใน ไอ จี เลย แม่งเต็ม ไอ จี ลงไว้ขายยังไม่ออกตัว นะ ใครที่อยากช่วยผมก็ตามไปช่วยดูผมได้นะครับ ใน ไอ จี นะครับ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้ ไอ จี ขึ้นตรงนี้ KOY Store underscore shop ไปที่ร้านที่สอง อุ้ย ลายสวย งานเก่านะครับเนี่ย งานเก่านะครับ ป้ายอะไรไม่รู้อะ เข็มเดียว นี่ เฮ้ย ลาย ลายโคตรดี ลายสวยว่ะ แล้วแต่นี้มีข้างเดิม มีข้างเดิมหรือทำข้างมา ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย ลายดี นี่ลายสวย ผมจับตัวนี้เป็นหนึ่งตัวแล้วกัน ได้ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับ งานเก่าจัดไป ที่ผมชอบตัวนี้ว่ะ ดี ลายโคตรปั่นเลย ผ้าบางนะครับเนี่ย ป้ายอะไร เดี๋ยวไปหาข้อมูลอีกที แต่ลายมันสวยดี เอาดีครับ ราคานี้จัดไปดิ ทริปนี้กรุงเทพทัวร์นะฮะ <laughs> ไปดูกันว่าผมจะได้เสื้อกี่ตัว นะครับ ลงมากรุงเทพประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะพยายามไปถ่าย ให้ครบทุกที่ เลย ลงมากรุงเทพทั้งทีมันต้องงี้นะ ที่บ้านไม่ค่อยมีที่สับนะ ขอให้ท่วมๆกลับบ้าน โอเค นี่เลย ผมเอาตัวนี้ไปหนึ่งตัว งานเก่าครับ จับเลย เดี๋ยวคิดตังค์ครับ เดี๋ยวพาไปร้านต่อไป ออกมาแล้วจากร้านที่สองนะครับ เราได้งานเก่าเทปเดียวนะครับ สวยมาก แล้วก็ลาย เนี่ยมันจะลายสไตล์ประมาณนะครับ ร้านต่อไปที่ผมจะไปก็คือ ร้านแอร์นะครับ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยร้านเจนะครับ คราวนี้เราจะสลับกันหมดเลย ปกติผมจะไปร้านเจ ร้านแอร์ แล้วมาจบที่ร้านในห้างนะครับ คราวนี้เราจะ เปลี่ยนแนว เราจะไล่จากหลังมาหน้า แต่เออมันดีเหมือนกันว่ะ เฮ้ยถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ถึงผมจะยังไม่ได้เสื้อวงใส่เปลี่ยนก็ตาม ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับ ถ้าเราไม่ได้แล้วก็ใส่ตัวนี้แหละไปล่าเสื้อตัวอื่น แต่ผมมั่นใจ มันเปิดด้วยเสื้อวงยังไง ผมก็ต้องได้เสื้อวงวันเนี้ย จำคำนี้ไว้ยังไงผมก็ต้องได้ ถ้าเผื่อไม่ได้นี่จะฮามาก ไปลุยต่อนะครับ เดี๋ยวพาไปร้านแอร์ เดี๋ยวถึงร้านแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า ไข่วะเนี่ย เขาคือไข่วะ โอ วี พี นะ ไปดูครับ สับดูนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่าเสื้อวง ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาเลยนะเนี่ย <laughs> ยังห้าวอยู่ อะไรสับไปเรื่อยๆครับ ต้องมีสักตัว ถ้าไม่มีก็ตัวเดิมฮะ คุณต้องใส่ตัวเดิมล่า แด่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 
อะไรที่พ่อชอบมันยังหาไว้ล่ะ
หมูบิน ไปฮะ สับไปเรื่อยๆฮะ ราวแรกผ่านไปเราก็ยังไม่เจอนะ นี่ราวที่สอง เดี๋ยวผมจะสับให้ดู เรื่อยๆนะฮะ ถ้าในราวไม่ได้เดี๋ยวผมนี่กองนี้ เดี๋ยวไปลุยข้างนอก เดี๋ยวขอสับในราวก่อนนะครับ ไป ครับสภาพดีมากเลย นี่คือข้อดีของร้านนี้ เสื้อผ้าเขาจะสภาพดี วันดีคืนดีเดี๋ยวเจอซันนี่ฮะ
เดี๋ยววันนี้
ซันนี่ก็สายสับราวเหมือนกันนะ เจอบ่อย ร้านประจำเขาชอบมาร้านนี้แหละ สับไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ย I love นึกว่า I love New York ไม่ใช่นะ นี่ลายกัญชา สภาพดีครับ มันน่าจะเป็นฟาร์มปลูกกัญชาหรืออะไรสักอย่าง นี่ ผมจัดตัวนี้ไปหนึ่งตัวแล้วกัน เพราะว่ามีคนที่เก็บสายนี้อยู่จัดไป ลายกัญชาครับ เอาหนึ่งตัวแล้วกัน ลุยต่อครับ เรายังห้าวอยู่ <laughs> เรายังไม่ได้ของที่เราต้องการ แล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งร้านนะครับ ร้านสุดท้ายร้านเจ๊ ถ้าเราไม่ได้ร้านนี้ก็ไปลุ้นร้านเจ๊ ถ้าร้านเจ๊ไม่ได้ก็วีเซอร์ของเราต้องใส่ล่าใน อี พี ต่อไป ถ้าเราไม่ได้ แดกอะ ราวนี้แดทั้งราว แดตัวที่หนึ่ง แดตัวที่สอง แดตัวที่สาม สี่ ห้า ต้องมีใครสักคนน่ะ เอามาไว้ตรงนี้นะ ผมก็เคยเป็นนะบางที แบบใส่ไว้เผื่อเลือกนะครับ เอาไปกองทีเดียว จะได้มาเก็บทีเดียว นี่ของใครเก็บไว้เอ่ย ไปต่อ โอเคเดี๋ยวพามาลื้อของข้างนอกครับ ไปเรื่อยๆครับ วันนี้ของเริ่มน้อยแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ของมันจะเยอะ จะเป็นวันเสาร์ที่เขาเปิดใหม่ๆนะครับ เนี่ยพวกเสื้อพวกนี้โคตรเยอะเลย เจอบ่อยมาก มองนั้นก็ลื้อมาสักพักแล้วนะ ไม่เจออะไร ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ เดี๋ยวมาถ่ายกองนี้แล้วกันนะก็ I love ดี ซี Washington ดี ซี ไปเรื่อยนะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังแห้งอยู่ ผมว่ามีแววได้ใส่ตัวเดิมแน่เลยว่ะ นี่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น คือผมต้องเอาแล้วล่ะเสื้อตัวเนี้ย เพราะว่าเราเก็บเสื้อลายมังกร นี่ครับ มังกรตัวที่สอง วิลายสวยนะ แต่ไซส์โคตรเล็กเลย เป็นภาษาจีนนะฮะ ไซส์ S เลยอะ ไม่เป็นไร เอาไปก่อนนะครับ จัดเสื้อลายมังกรไปหนึ่งตัว นี่มังกรตัวที่สองของปีนี้ ผมจัดไปหนึ่งตัวครับ คาดไว้ เอ๊ะหมดแล้วเดี๋ยวพาไปคิดตังค์ครับ เดี๋ยวพาไปร้านต่อไป โอเค ออกมาจากร้านแอร์แล้วนะครับ ร้านต่อไป ร้านสุดท้ายที่เราจะไปก็คือร้านเจนั่นเองนะครับ ไปดูกันว่าร้านสุดท้ายเนี่ยภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่า ตอนนี้เรายังไม่ได้เลยนะครับ เสื้อใส่ยังไม่ได้เลย โอเค ไปเดี๋ยวพาไปร้านสุดท้ายครับ ไปวัดดวงกันร้านสุดท้ายได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ ร้านนี้ไปลุยครับ บิลบอง ร้านเสื้อสูท นี่กันสไตล์ยังไม่ได้ไม่ได้มันก็มีพวกแบรนด์นะ ลุยฮะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องซ่อมฮะ ใส่เสื้อตัวเดิมเนี่ยล่าซ่อม จนกว่าจะได้ นี่ข้อเสียตรงนี้คือ ร้านพวกนี้แสงมันจะไม่ค่อยพอนะ มันอาจจะมี เอ่อ ภาพแตกบ้าง มี noise ไม่ได้ เดี๋ยวผมพามาราวนี้ ราวหมานของผม ส่วนใหญ่ผมจะชอบได้ราวนี้ นี่ราวนี้ ไปดูกัน อันนี้จะถ่ายง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีเพลงอะไรนะ ผมไม่ต้องไปตัดอะไรมากมาย แต่ถ้าร้านไหนมีเพลงเนี่ย เราต้องตัดนะครับ ให้มันฟังดูไม่เป็นเพลง มันจะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ เคยเหมือนกันนะครับ บางทีแบบโหตัดคลิปมาตั้ง จนเสร็จแล้วอะ พอเอาลง เพลงมันติดลิขสิทธิ์ <laughs> เราก็ต้องมาแก้ใหม่อีก โคตรเซ็งเลย ดังนั้นต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตอนนี้ก็ยังเงียบอะ แห้งเลย <laughs> ได้ใส่ตัวเดิมแน่เลยว่ะ วีเซอร์ตัวเดิมแน่เลย <laughs> ถ้ามันได้ได้จากตรงนู้นแล้ว ไปดูอีกสักหนึ่งราว วัดดวงนะฮะ ราวนี้ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ หรือว่าเรามาไม่ถูกวันเหรอ ปกติมันจะต้องได้นะฮะ ถ้าไม่ได้นี่คือวีเซอร์เนี่ยคือเสื้อตัวแรกที่แบบว่าล่าไม่สำเร็จ <laughs> ปกตินี่ได้ตลอดนะฮะ มันต้องใส่วีเซอร์ซ้ำ เอาเว้ย ช่วงสุดท้ายนะ ช่วงสุดท้ายแล้วมาดูกัน คือราวนำโชคผมเลยนะ ราวนี้กับราวนี้ ราวนี้แห้วไปแล้ว ราวนี้บอดไปแล้ว เหลือราวนี้ อี พี นี้เราก็ เฟลนะฮะ ภารกิจ ภารกิจไม่สำเร็จ อ่า เดี๋ยวค่อยแก้มือใหม่ ไม่เป็นไรนะครับ มันต้องมีวันของเรา นี่ จะทำให้ดูว่าเนี่ยความผิดพลาดมันมี นะ โอเค หมดแล้ว ไป ภารกิจเราไม่สำเร็จนะฮะวันนี้เราไม่ได้เสื้อวงในการใส่เปลี่ยนในการล่าครั้งต่อไปไม่เป็นไรเราก็ใส่วีเซอร์ตัวเดิมนะครับล่าต่อไปจนกว่าเราจะได้เสื้อวง ไม่เป็นไรครับนี่แหละวิธีของนักล่ามีได้มีไม่ได้นะครับเป็นเรื่องธรรมดาไม่ซีเรียสแต่เราได้งานขายอย่างอื่นมาแทน นะครับ โอเคเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวไปบรรยายสรรพคุณให้ฟังครับว่าที่เราล่ามาวันนี้เราได้เสื้ออะไรบ้างไปเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับโอเคบาย อ้าวโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราไปล่าที่สวนจตุจักรนะครับมาดูกันว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบรรยายสรรพคุณให้ฟังครับ ไปดูกันเลยตัวที่หนึ่งครับก็จะเป็นตัวนี้นี่เลยครับนี่เป็นเสื้อวงตัวแรกแต่เสียดายใส่ไม่ได้นะถ้าผมใส่ได้ตัวนี้นี่จะแจ่มมากโอเคครับนี่คือเสื้อวง ผมถือว่าเป็นเสื้อวงแล้วกันเพราะว่าเสื้อตัวนี้เป็นนักร้องหญิงนะครับรอดนะครับนี่เลยอัลบั้ม Pure Heroine นะครับออกปี สองพันสิบสาม นะครับอัลบั้มนี้
Baby, be the cornerstone. I'll be the beauty queen in Sears. It's a new art form showing people how little we care.
นี่ด้านหลังด้านหลังโคตรสวย นี่ คือแต่ในกล้องสีออกมันจะแดงนะที่จริงมันดำสนิทนะฮะแสงมันอาจจะทำให้แบบว่าเนี่ย แดงๆหน่อย นี่เลยลายสวยมาก นะครับนักร้องหญิงชาวนิวซีแลนด์ที่ได้รางวัลแกรมมี่มากมายนะฮะผมว่าคนฟังเพลงน่าจะชอบนะครับสายอิเล็กทรอนิกส์ dream pop นี่เลยเป็นตัวแรกที่ได้มานะครับ นี่เลยลองไปล่าดูนะครับเพื่อนๆร้านของมือสองที่อยู่ตามห้างอ่ะนี่เราได้จากร้านแรกเลยที่มันจะอยู่ตามชั้นล่างของห้างตามพวกบิ๊กซีตามพวกเอ่อห้างอะไรพวกนี้มันจะชอบมีครับเนี่ย ไปหาดีๆมีของนะครับนี่คือตัวที่หนึ่งของเรานี่ แจมครับรอ ต่อไปก็จะเป็นตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้ครับลายกวนๆตัวนี้นะครับไปหาข้อมูลมาแล้วมันเป็นงานเก่าปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับนี่มันจะปั๊มตรงนี้ไว้นะ ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เป็นผ้าห้าสิบ ห้าสิบมีข้างเดิมตะเข็บเดียวนี่สังเกตคอมันจะแปลกๆครับมันจะเย็บแบบเนี้ย นี่แล้วก็มีข้างเดิมนะครับบางคนคิดว่าเอ้ยงานเก่ามันต้องไม่มีข้างแต่มันเป็นตะเข็บเดี่ยวนะครับนี่เลยอันนี้มันเป็นข้างเดิมเลย เพราะว่างานพวกนี้มันจะแปลกๆครับเคยผ่านมาหลายตัวอยู่ถ้าเป็นงานแบบเนี้ย อันนี้คือป้าย Moonlight นะครับ Made in Canada ครับมันเป็นงานของแคนาดามันจะทรงแปลกๆอะไรประมาณนี้ครับมันจะมีความแปลกของ เสื้ออยู่แต่ลายนี่ค่อนข้างจะแบบว่าดีเลยนะลายแบบเหมือนประมาณยุคแปดสิบเลยอะตัวนี้เป็นผ้าห้าสิบ ห้าสิบนะครับปั๊มปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับนี่จางๆตรงนี้ เฮ้ยสวยดีนะ แล้วมันก็ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับตามสไตล์เสื้อเก้าสิบ ไซส์ก็ใหญ่ๆหน่อยนะครับชอบตัวนี้ก็นะตามไปได้ ไอ จี เลยเดี๋ยวไปลงขายไว้ โอเคตัวที่สองงานเก่าครับ ตัวที่สามก็จะเป็นตัวนี้ เสื้อตัวนี้นะครับ ตามที่ผมไปหาข้อมูลไป search มา อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเป็นเสื้อใน การ์ตูนเรื่อง South Park หรือเปล่านะครับ เพราะว่าพิมพ์ปุ๊บมันจะขึ้น South Park นะครับ Tekidi Farm นะครับ เป็นฟาร์มปลูก สมุนไพร นะครับ หรือว่ามันมีฟาร์มฟาร์มมันจริงๆ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ยังไงช่วยบอกเลยนะเผื่อใครเป็นแฟนพันธุ์แท้พวก South Park นะครับเนี่ยมันจะอยู่ในการ์ตูนนะครับ ผมตีมันเป็นว่าอยู่ในการ์ตูนแล้วกัน ผมอาจจะ ผิดก็ได้นะ ซึ่งมันอาจจะมีฟาร์มเนี้ยจริงๆก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้ <laughs> โอเค ถือว่าสวยนะครับ ก็เลยหยิบมานี่เลย ก็เลยหยิบมานะครับ ผมคิดว่ามันขายออกแน่นอน ถ้าเป็นลายพวกเนี้ย ลายพวกใบกัญชาอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยหยิบมานะ นี่ใครรู้ข้อมูลที่แท้จริงก็มาบอกผมด้วย ผมอาจจะ search หาแบบไม่ได้ลึกมาก ถือว่าแจ่มนะครับ แล้วสภาพโคตรดีเลยใหม่มาก เชียบ แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายนะ ถึงเราไม่ได้เสื้อวงแต่เราก็ได้เสื้อตัวนี้ นี่เลย เสื้อลายมังกรนะ นี่คือลายมังกรตัวที่สอง ตัวนี้จะคมชัดกว่าลายมังกรตัวแรก เสื้อเป็นไซส์เด็กเลยนะ แต่อันนี้ผม ไม่ได้สนใจนะครับว่าไซส์มันจะเป็นไซส์เด็กหรือไซส์อะไรนะครับ ขอแค่มันเป็นรูปมังกร ปีนี้ผมจะเก็บให้หมดนะครับ แล้วแบบมาได้มาในราคาที่ไม่แพงนะแต่เสื้อวงเราก็ต้องใส่ตัวนี้ล่าใน อี พี ต่อไปซ่อมนะครับ เพราะว่า ล่าไม่ได้เสื้อวงที่ใส่ได้นะ โอเค ตามกติกา โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับนะครับ ใครที่สนใจเสื้อตัวไหนก็ตามไปที่ใน ไอ จี ได้เลยนะครับ เผื่อเป็นทุนนะครับ ช่วยสนับสนุนผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปตามใน ไอ จี ได้เลย ไอ จี ชื่อ KOY store underscore shop เดี๋ยวขึ้น ให้ตรงนี้ นี่เลย ตามเข้าไปได้เลยนะครับ เสื้อจะลงประมาณวันถึงสองวันนะครับ หลังจากคลิปออกนะ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ channel ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ channel ของเราด้วยนะครับ ส่วน อี พี หน้าผมจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ โอเคออกมาแล้วจากร้านที่สองนะครับ เราได้งานเก่าแต่เข็บเดียวเดียวเดียว แต่เข็บเดียว ไม่ใช่แต่เข็บเดียว แต่เข็บเดียวนะครับ